ถือขอบดำนะครับขอบดำนะครับภาพไม่เต็มจอนะครับภาพไม่เต็มจอ แล้วก็ อาจจะดูไม่ค่อยชัดนะครับเมื่อก่อนนี้นะครับตรงนี้ ขอบดำๆนี้นะครับก็จะเป็นภาพหน้าจอทั้งหมดนะครับหน้าจอ มีภาพที่เล็กลงนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เกิดอาการแบบนี้นะครับไม่รู้ว่าจะตั้งค่ายังไงนะครับไม่รู้ว่าจะแก้ไขแบบไหนนะครับก็ลองดูคลิปนี้ของนายช่างจนได้นะครับก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับลบขอบดำพวกนี้ออกได้นะครับมือถือภาพไม่เต็มจอนั่นเองนะครับอันดับแรกนะครับง่ายๆเลยถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ามันมีขอบดำนะครับตอนซื้อมาเฮ้ทำไมมันไม่มีขอบดำเข้ามาเยอะขนาดนี้นะครับ แต่เราใช้ไปอ้าวขอบดำทำไมมันมานะครับเราอาจจะกดผิดกดพลาดหรือลูกหลานของท่านอาจจะกดผิดกดพลาดนั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับวิธีแก้ไขนะครับเราเข้าไปที่การตั้งค่านะครับเข้ามาที่การตั้งค่านะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับแล้วเพื่อนๆนะครับ ก็ไปหาคำว่าการตั้งค่าการแสดงผลนะครับการตั้งค่าการแสดงผลนะครับกดเข้าไปนะครับที่การตั้งค่าการแสดงผลนะครับเพื่อนๆก็มาที่คำว่าการตั้งค่าการแสดงผลเพิ่มเติมนะครับตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับที่การตั้งค่าการแสดงผลเพิ่มเติมนะครับมันจะมีคำว่าขอบดำนะครับตรงนี้นะครับขอบดำนะครับ เห็นไหมครับขอบดำนะครับ ถ้าใครนะครับที่เป็น Android เวอร์ชันใหม่ๆนะครับจะมีขอบดำพวกนี้นะครับก็คือการปรับหน้าจอนะครับให้เต็มจอหรือย่อส่วนหน้าจอลงนั่นเองนะครับเดี๋ยวนายช่างจนจะปรับให้ดูนะครับกดเข้าไปนะครับที่ขอบดำนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้มันติ๊กอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับเดี๋ยวนายช่างจนจะไปติ๊กข้างบนนะครับเพื่อนๆก็ลองสังเกตการเปลี่ยนแปลงของขอบดำข้างบนนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับปุ๊บเห็นไหมครับขอบดำก็จะหายไปนะครับภาพก็จะเต็มจอนั่นเองนะครับภาพก็จะเต็มจอนะครับ แต่ถ้าเราเอาขอบดำข้างล่างล่ะนะครับ ปุ๊บเห็นไหมครับขอบดำก็จะเหลื่อมเข้ามาแบบนี้นะครับ วิธีนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบแบบไหนนะครับชอบแบบ ขอบเต็มนะครับเต็มขอบนะครับจะได้สบายตาหรือขอบแค่นี้จะได้ดูง่ายนะครับมันก็จะ ให้ตั้งได้นะครับหลายวิธีนะครับแล้วแต่คนชอบว่าจะให้หน้าจอแสดงผลประมาณไหนนั่นเองนะครับถ้าใครที่ หาไม่เจอนะครับก็ลองมาทำตามคลิปนี้ของนายช่างจนดูนะครับ กดที่ค่าเริ่มต้นเห็นไหมครับขอบดำก็จะ หายไปนะครับ แล้วมือถือของเราก็จะกลับมาใช้งานได้เช่นเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่นายช่างจนหยิบมาฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครที่เจออาการแบบนี้ก็ลองทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นายช่างจนด้วยนะครับ คลิปต่อไปนะครับนายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับ เกี่ยวกับการตั้งค่าโทรศัพท์มือถือนะครับ มาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็สวัสดีครับ